สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ อิหล่าได้ลวกกุ้งจ้าพี่น้อง ลวกกุ้งโตบักใหญ่เลยพี่น้อง พู้นน่ะ กุ้ง กุ้งโตบักใหญ่พี่น้อง กับน้ำจิ้มนะคะเฮ็ดเอาเองพี่น้อง น้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน แบบอันนี้เลยพี่น้อง กินกับผักเด้อค่ะ ผักกาดขาวกับบักแตงพี่น้องมื้อนี้ มาจ้ะ กินกันเลยบ่ต้องเว้าหลาย หิวแล้วพี่น้อง แกะกุ้งก่อน หัวมันก็กินได้เด้อจ้ะ นี่ มันกุ้งอยู่หัวมันพี่น้อง อืม นัวคัก นัวคักจ้า แกะกุ้งกินเลย ตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง น้ำลายแตก คิดอยากมาโดนแล้วจ้ะ เฮ็ดแจ่วแบบเปรี้ยวหวานจั่งซี้นะ เดี๋ยวแกะออกก่อน แกะออกดีดีก่อน จ้ำแจ่วพี่น้อง อืม แจ่วแบบรสชาติกำลังพอดีพี่น้อง แซ่บคักแซ่บคัก ลวกกุ้งก็พอดีพี่น้อง เนื้อกุ้งกำลังหวานหวาน เอ๊ะ มันกระเด็นเข้าตา มากินต่อพี่น้องว่าหั้นนี้ น้ำ อั่น มันติดมือบัดนี้มันกระเด็นเข้าตาพี่น้อง
อะไร
อืม อืม แจ่วแบบแซ่บแรง กินกับบักแตงค่ะ มันกุ้งอยู่หัวพี่น้อง แซ่บหลาย เบิ่ง ตัวบักใหญ่พี่น้อง อืม เฮามาจ้ำแจ่ว ถ้วยมันบ่เห็นน้ำจิ้มเนาะพี่น้องเนาะ อืม หิวข้าวกินกับข้าวเหนียวก่อนพี่น้อง อืม จ้ำแจ่วพี่น้อง กุ้งโตใหญ่คักพี่น้อง แซ่บแซ่บ แกะบ่ค่อยออก โอ้ยเสียงมา หิวข้าวก็หิวพี่น้องเอ้ย มาคุยแจ่วคำบักใหญ่เลยพี่น้อง อืม กินกับข้าวนำจ้า หิวข้าวพี่น้อง กินกับข้าวนำเลย กินข้าวกับกุ้งพี่น้อง ป๊าดแจ่วสุดยอดอีหลีพี่น้อง ตัวรุ่นนี้แหละพี่น้องกำลังแซ่บเลยกุ้ง กำลังพอดีเลยจ้ะ ข้าวเหนียวใส่นำพี่น้อง อืม แซ่บหลาย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะคะ อิหล่าขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอิหล่านำเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้อิหล่าเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเด้อ อืม ตัวนี้ ตัวนี้คือสิหวานคักพี่น้อง อืม หัวมันกุ้ง อืม